ก็จะเป็นเชิญท่านอาจารย์รับใบประกาศเกียรติคุณคนดีสีหนองบัว
อะไรตื่นรำ
ได้ครับได้
อะไรอะตื่นรำมันคืออะไรอะ หมายถึงรำตื่นขึ้นมาแล้วก็รำไทยอย่างเงี้ยเหรอ คนนอกเข้าได้ไหมคะฮะ คนนอกเข้าได้ไหมหมายความว่ายังไงฮะงานเนี้ยเหรองานนี้จบแล้วจ้าบรรยายเสร็จแล้วจ้าเดี๋ยวอาจารย์กลับบ้านจ้า ก็วันนี้เป็นงานกฐินเนาะที่วัดที่โรงเรียนหนองบัวลาดบำรุงนะฮะจังหวัด จังหวัดกำแพงเพชรนะจังหวัดกำแพงเพชรนะฮะ เป็นงานกฐินของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะเป็นงานพระป่านะครับของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะ ท่านติดต่อมานานมากแล้วนะฮะวันนี้ก็เลยได้มีโอกาสได้มานะครับพรุ่งนี้ไม่ได้ไปพรุ่งนี้ไปฉะเชิงเทราไหมน่าจะใช่โรบินสันไลฟ์สไตล์ฉะเชิงเทรานะคนนอกเข้าได้นะพรุ่งนี้ไปเจอกันได้นะฮะที่โรบินสันไลฟ์สไตล์ฉะเชิงเทรานะครับผมช่วงบ่าย ช่วงบ่าย สวัสดีค่ะแอดแหลมซื้อน้ำพริกแล้วค่ะโอ้ดีจังเลยอนุโมทนาด้วยนะครับเอาไปกินให้อร่อยนะ ซื้อใน TikTok ใช่ไหม พี่แหลมมีคนชวนไปเล่นน้ำตกไปเองแซ่ ไปโลด ขอให้ท่านมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จมรรคผลนิพพานในชาตินี้และในอนาคตทุกภาพทุกภพทุกชาติเทิน เข้านิพพานแล้วไม่ต้องไปอนาคตกาลแล้วจ้าเข้านิพพานแล้วมันดับตรงนี้แล้วจ้าไม่ต้องไปไหนทั้งนั้นดับเลย <laughs> ไม่ต้องไปอนาคตกาลแล้ว แอดแหลมว่าอาจารย์ผอมลงไหนนอนดึกเดินทางไกลตลอดใช่จ้า แอดแวะคลองลานไหมคะไม่ได้แวะค่ะ ว่าแวะไปไหว้หลวงพ่อโสธรด้วยไหมคะไม่ได้ไปจ้า ออกต่างจังหวัดต่อเนื่องเพลียแย่เลยใช่ไหมล่ะ
อาจารย์หาวอาจารย์หาว
Wall Diamond Province โอ้โห Wall กำแพง Diamond เพชร Province จังหวัด <laughs> Wall Diamond Province จังหวัดกำแพงเพชร พี่แหลมอาจารย์ดูเพลียอาจารย์เพลียจ้า นอนน้อยหลายวันติดเนาะช่วงนี้อาจารย์นอนแบบวันหนึ่ง 2-3 ชั่วโมง 2-3 ชั่วโมงทุกวันตั้งแต่นู่นน่ะตั้งแต่ปฏิบัติอ่ะตั้งแต่เสาร์ที่แล้วจนถึงวันเนี้ยเสาร์เนี่ย7 วันแล้วปะล่ะ ถ้ายังไม่ชาตินิพพานชาตินี้ล่ะแอดแหลมก็ยังเหลืออีก7 ชาติถ้าเป็นโสดาบันแล้วเหลืออีก7 ชาติจ้า TikTok ก็ค้างบ่อยนี่ผมติดพัดลมให้ TikTok แล้วนะมันไม่น่าจะร้อนนะแต่ว่ามันผมก็ไม่แน่ใจเรื่องสัญญาณ นะฮะ
ใครที่มีความประสงค์จะถ่ายรูป
วันนี้มีตื่นคุยไหมวันนี้ ไม่มีครับให้อาจารย์ได้นอนพักนะทุก คนวันนี้ขออาจารย์พักผ่อนวันนี้มีงานนี้งานเดียวนะครับไปเจอกันวันพรุ่งนี้นะโรบินสันไลฟ์สไตล์ฉะเชิงเทรานะครับโรบินสันไลฟ์สไตล์ฉะเชิงเทราตอนบ่ายบ่ายครึ่งนะครับประมาณนี้ที่อาจารย์จะบรรยายนะครับเจอกันวันพรุ่งนี้นะ
ยืนไว้
iPhone ไลฟ์นานๆมันร้อนมากเนี่ยผมใช้ไอ้เนี่ยอันเนี้ยเห็นปะผมใช้ไอ้ตัวระบายอ่ะใช้มาตั้งแต่แรกเลยเพราะรู้ว่าบรรยายนอกห้องแอร์มันก็เลยแบบต้องใช้เครื่องดูดอากาศดูดความเย็นดูดความร้อน
เดี๋ยวลูกนักเรียนเดินออกมา
อาจารย์ดูแลสุขภาพหน่อยนะคะจะได้อยู่สอนทำไปนานๆได้จ้า อาจารย์พักมั่งนะเป็นห่วงสุขภาพอาจารย์ค่ะได้จ้า วันนี้ไงให้อาจารย์พักไง จะกลับแล้วใช่ไหมคะใช่ค่ะ อาจารย์พักผ่อนเยอะๆนะครับเป็นห่วงขอบพระคุณครับอนุโมทนาด้วยนะตอนเย็นก็ไลฟ์หน่อยเถอะสารแนจ้าเดี๋ยวอาจารย์จะไลฟ์เดี๋ยวอาจารย์บอกจ้า
ผู้สนับสนุน
ให้อาจารย์ทานน้ำเกลือแร่ด้วยค่ะแก้เพลียได้จ้า แต่อาจารย์จะทานหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะ มีคนโอบเอวอาจารย์ด้วยผู้ใด ไผโอบเอวอาจารย์
ถัดจาก การถ่ายภาพ
เอา Cool Fever แปะที่โทรศัพท์
ที่มอบเกียรติบัตร
<laughs> มันไม่ได้ดิ Cool Fever มันไม่ใช่ตัวความตัวเย็น Cool Fever มันมีสารให้ความเย็นที่แบบเป็นพวกที่มันต้องแปะเนื้อแปะกับเนื้อกับตัวไม่ใช่เหรอ นุ่ม ขอให้อาจารย์และทีมงานเดินทางปลอดภัยนะคะขอบพระคุณครับ น้องยิ้มเห็นกล้องสวัสดีค่ะอากงแหลมสวัสดีอาหมวยด้วยนะจ๊ะ ถึงบ้านกี่โมงนั่นน่ะสิถึงบ้านกี่โมงล่ะ แล้วเราจะรู้กันไปทำไมฮะว่าอาจารย์จะถึงบ้านกี่โมง รู้เพื่อ
จะเห็นได้ว่าวันนี้มี ผู้ที่มา
อ่ะ มา
สนใจ
ดูให้ดูแถวถ่ายรูป
ธรรมกันหลายท่าน
ให้ดูแถวถ่ายรูปนะฮะระหว่างช่องแดงและช่องดำนะฮะ
เสื้อ
นี่ฮะแถวถ่ายรูปฮะ
คนตื่นธรรมด้วยนะคะ
สวดสวดสวดค่ะอ ชีวิตนี้จะย่อไปถึงไหน ถ้าย่ออีกนิดนี่ติดพื้นแล้วนะ นี่นะฮะนี่คือแถวนะฮะเนี่ยฮะด้านหลังนะฮะนี่คือแถวนะฮะ this is a แถวนะฮะฉลองงานอะไรหน่อยตาแหลมฉลองงานอะไรหน่อยตาแหลมมันเป็นคำถามใช่ไหม ฉลองงานอะไรเป็นงานพระป่านะครับผมเป็นงานพระป่านะที่หนองบัว ที่โรงเรียนหนองบัวราชบำรุงเขามายืมสถานที่โรงเรียนแหละ แต่ผอ.โรงเรียนเป็นคนจัดอาหารนะ วันไหนมีคนตื่นคุยคะ
เสร็จแล้วท่าน
คนตื่นคุยเดี๋ยวรอก่อนผมต้องไปจัดตารางกับพี่หมีใหม่
นะคะ
ยังบอกไม่ได้นะครับ18นี้ก็ต้องเลื่อนไปนะฮะ
ทาน
แต่รู้สึกว่างานน่าจะเป็นพี่อาร์ตมั้งพี่อาร์ตอนุภาพพี่หนุ่มโคราชแล้วก็
มาร่วม
มหากรุง
กับเรานะคะ
หรือเปล่าวะ เป็นไปได้เป็นไปได้น่าจะใช่ ต้องใช่แน่ๆมันเป็นอะไรที่พูดยากต้องให้เธอแก้ แถวถ่ายรูปแม่เจ้ายาวไปไหน <laughs> นี่เรามาแต่งเล่นแต่งกรกันเหรอฮะ บอกอาจารย์พักแต่ถามทุกชั่วโมงไลฟ์ไหมบอกได้เด้ <laughs> ใช่ก็จริงอะนะ เนี่ยดูอันนี้แอดมินพี่ปอนะฮะนี่สังกุงนะฮะสังกุงปกครองนะฮะ หลายๆคนอาจจะเห็นสังกุงแห่งเมืองโบราณไปแล้วนะฮะอันนี้สังกุงปกครองนะครับเป็นสังกุงสูงสุดของเราเอง อันนี้ พี่มี่นะครับแล้วก็พี่ดวงของเรานะครับผมความสุขของคุณดวงนะฮะ เมื่อคืนดูคนตื่นคุยคนตื่นคุยแบบออกมางานดีทุกงาน มีคนตื่นคุยแล้วแบบ มันดีอะงานแบบมันได้เห็นความเห็นในหลายๆมุมมองเนาะแล้วก็กลับมาที่ศาสนาพุทธของเราอย่างเงี้ยมันดีมาก อยากเห็นหน้าตาหล่อนชัดๆหล่อนไหนล่ะ เดินทางกลับ โดยปลอดภัยขอบคุณครับ ดูแล้วเนาะเดี๋ยวนั่นน่ะ3คนนะครับพี่หนุ่มโคราชเนาะพี่อาร์ตอนุภาพแล้วก็พี่มหากรุงพี่มหากรุงก็เดี๋ยวจะนัดเขาแต่ตอนนี้ขอให้ได้วันก่อนเดี๋ยวได้วันปุ๊บผมจะติดต่อเขาไปพี่หมีก็จะติดต่อไปด้วยให้เขาเตรียมตัวเนาะนัดกันว่าจะขึ้นไลฟ์กับอาจารย์วันไหนนะฮะก็รอเนาะ รู้จักเพลงนี้ด้วยผมบอกถึงอายุ
ช่วงนี้
<laughs> อะไรอะเพลงอะไรอะ
เราจะได้เวลา
<laughs> มันเป็นอะไรที่พูดยากอะนะ
เพราะว่า
ต้องให้เธอแก้หรอ
FC นะคะผู้ที่ติดตามผลงานของอาจารย์มากมายเลยนะคะแถวยาวเลยนะคะ
สมัยอนันต์วายังเด็กๆนะฮะ ถ้าอาจารย์บวชพี่ต้องไปเป็นตากล้องให้พจน์อานนท์แล้วแหละ ไปเป็นทำไมฮะเขาไม่ชวนผมเลย <laughs> ผมรู้จักเขาที่ไหนเขารู้จักผมเหรอ
ฟัง เดี๋ยวเชิญท่านอาจารย์
หนุ่มโคราชด้วยจ้า3 คนเนาะ3 คนพี่หนุ่มโคราช
เดี๋ยวขออนุญาตค่ะ จังหวะสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวขออนุญาต
มีอาร์ตอนุภาพแล้วก็พี่อะไรวะ
เรียนเชิญท่านอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมนะคะนายณัฐพลบุญสายนะคะได้
พี่ อะไรอ่ะพี่หนุ่มโคราช พี่อาร์ตอนุภาพแล้วก็พี่กรุง
รับใบประกาศเกียรติคุณนะคะคนดีศรีหนองบัว
พี่ มหากรุงมหากรุงจะพูดฉลองกรุงทุกทีเลย
เป็นกำลังใจให้กับทางอาจารย์เบียร์และทีมงานนะคะ
เดี๋ยวขออนุญาตไปเอากระเป๋ากัน อาจารย์ไปแล้วนะ อ๋ออาจารย์ไปกราบนี่ไงพ่อแม่ครูบาอาจารย์
โดยพระเดชพระคุณนะคะ
ที่มางานพระป่าของท่านนะครับทุกคน
เจ้าคณะตำบลของเรานะคะ
นี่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 
เอิญกับดิฟออกไปออกนู้นออกนี้ก่อน
นี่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  นี่นี่นี่อันนี้
เพื่อเป็นกำลังใจ
เปล่า
ให้กับทางอาจารย์เบียร์และทีมงานทุกท่านเลยนะคะ
หลับ
ครับแล้วเดี๋ยวเชิญอาจารย์ กับ ต่อเลยครับประกาศต่อท่านที่สองประกาศ
โรงเรียนหนองบัวราชบำรุงขอมอบประกาศเกียรติคุณคนดีศรีหนองบัวให้กับนายณัฐพลบุญสา
ค่ะขออนุญาต
<coughs> เนื่องในโอกาสครบรอบ 56 ปีวันสถาปนาโรงเรียนหนองบัวราชบำรุง
นะคะ
ขออาราธนา
ขอให้ท่านที่มีรายการต่อไปนี้
เหนื่อย คุณพระรัตนตรัยอำนวยพรมงคลให้ท่านพบแต่ความสุขความเจริญ
ท่านแรกท่านดร.
ในโภคทรัพย์เจริญในธรรมสืบไป
สันติสุวรรณโรจน์
ให้ไว้ณวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2568 ให้โดย นายสมชายดอนสมพงศ์ศึกษาธิการจังหวัดกำแพงเพชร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  เสียงเป็นอะไรก่อน <laughs> นั่นน่ะสิเสียงผมเป็นอะไร เสียงผมเป็นเสียงไง ใช่เราต้องแอปเสียงหล่อไง ใช้แอปเสียงหล่อบ้าง
ท่านดร.อมรรัตน์สุวรรณโรจน์รองประธานบริษัทเฉาก๊วยชากังราวจำกัด
เปลี่ยนชื่อได้ไหมชื่อว่าเบียร์มันผิดศีลห้า เอ้ย ชื่อเบียร์ผิดศีลห้าตรงไหนอะในศีลห้ามีข้อว่าห้ามชื่อเดียวกับสุราเหรอผมงง ไปเอามาจากไหนก่อนไปเอาศีลห้ามาจากไหนแค่ศีลห้าเราก็เข้าใจผิดแล้ว สู้เจ้าโอ้ย แอดแหลมยินดีกับผมหน่อยเพิ่งรับปริญญาโอ้ยินดีด้วยเว้ยปรบมือ
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่า
อ้าวรู้ 1 2 1 2 3 1 2 1 2 1ยินดีด้วยนะครับที่เรียนจบนะฮะ เจอบวกปย
ท่านต่อไปนะคะท่าน
คนตื่นคุยนัดนี้ห้ามพลาดเลยรอนะฮะรอเดี๋ยวยังไม่ได้นัดวันเขานะแต่มีมาแน่นอนอันนี้อาจารย์ confirm มาแล้วนะครับ
กำนันธีรวุฒิเพชรนิกำนันตำบลท่าขุนช้าง ขอกราบ
ทั้ง3คนพี่หนุ่มโคราช พี่อาร์ตอนุภาพแล้วก็พี่มหากรุงนะฮะทั้ง3คนนะเดี๋ยวมีได้คุยแน่นอนขอเสียงเจ๊แหลมหน่อยไม่ต้องเลยวันนี้วันนี้น้ำพริกมายังไม่ได้ขึ้นไลฟ์ขายของเลยเนี่ย แอดแหลมดีดอย่างนี้ดีดอย่างนี้นี่ ดีดอย่างนี้ ไม่ไลฟ์แล้วค่ะ เขาคุยกันไม่เกี่ยวกับเราเราสารแนเองขออภัยด้วย
ท่านผู้ใหญ่ลือชาม่วงลายผู้ใหญ่บ้านหมู่ 2บ้านหนองบัวทองค่ะ
ได้ชวนน้าเน็กด้วยไหมครับพี่ยังไม่ได้คุยไม่ได้ชวนจ้า น้าเน็กเขาจะมาหรอ น้าเน็กรายการเขาเยอะนะ
เรียนเชิญค่ะ
กำแพงเพชรร้อนไหมคะ ต้องเอามือไปแตะกำแพงดูนะครับว่ากำแพงมันร้อนไหม เสียงหล่อน่าจะเหมือนเสียงไหมโหหน้าเละเทะมากครับผม
ค่ะท่านถัดไปนะคะท่านผู้ใหญ่สิริพรดวงหวนผู้ใหญ่หมู่ 7บ้านสันติสุขประธานคณะกรรมการ
แอดมินสูตรสีดำสูตรสีดำชื่ออะไรนะครับเห็นตลอดไหนอะ อ๋อเนี่ยเหรอพี่ดวงไงนี่พี่ดวงพี่ดวง
ขั้นพื้นฐาน
this is a พี่ดวง <laughs> มุก2 บาทถ้าเกิน5 บาทเดี๋ยวมันต้องมาคุยกันนานไงเอาแค่5 บาทพอขอแบบเล่นมุกไม่เกิน5 บาทเข้าใจไหม
ค่ะท่านต่อไปนะคะท่านผู้ใหญ่พรสิริเพชรวาวหมู่ที่9บ้านหัวฝายเหนือ
ขอเอาย้อนโอเค ขอบคุณคร
เรียนัเชิญนะคะ
บ คุยสนุกทุก EP เลยคนตื่นคุยหน้าเหมือนหมอบีฮะ
ท่านต่อไปนะคะท่านผู้ใหญ่วันชัยอุดบัววงผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่6บ้านใหม่ค่ะ
หรอจริงหรอ พี่ดวงอะนะหน้าเหมือนหมอบี อยากให้อาจารย์เบียร์เป็นพระ
ค่ะและท่านผู้ใหญ่วันชัย
ก็รอสิจ้ารอสิ้นรอปลายปีได้เห็นแน่นอนนะฮะอาจารย์เป็นพระแน่นะ
ท่านผู้ใหญ่ปัทมาสับทองแดงผู้ใหญ่บ้านหมู่10บ้านใหม่ทองธานีค่ะ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องด่วนนะจ๊ะ สั่งกรุงต่ำสุดมาไหมไปยุ่งอะไรกับเขาเขาจะมาเขาจะไม่มาเป็นเรื่องของเขาไปยุ่งจริงๆเลยเราเนี่ย ทำไมแอดแหลมขาวจังคะ <laughs> ขาวเหรอผมว่าผมก็ไม่ได้ขาวนะ
ค่ะและท่านต่อไปนะคะท่านผู้ใหญ่วันนาโพธิคุณ
อากาศจ้าแอดแหลมจ๋าอากาศร้อน
ผู้ใหญ่บ้านหมู่13บ้านปางเจริญค่ะ
ตอนนี้อากาศร้อนนะ กำแพงเพชรนะฮะ
ขอกราบเรียนเชิญ
ขอนแก่นมีมาไหมครับมีจ้าให้อาจารย์สอนฮะ ให้อาจารย์สอนก่อนค่ะให้อาจารย์อยู่สอนก่อน แอดแหลมไปเรียนที่อินเดียใช้ภาษาอังกฤษไหม <laughs> อังกฤษนี่ใช้ดอนชดาเหรอลูกไม่ใช่ ก็ใช้เขาใช้ภาษาอังกฤษนะที่ผมไปเรียนอ่ะใช้ภาษาอังกฤษนะครับผม How are you I'm fine thank you and you อะไรแบบเนี้ย ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษ ชวนพี่แจ็คเดอะโกสหน่อยครับพี่ผมว่าพี่เขาน่าจะมีมุมน่าสนใจก็ต้องรอดูในอนาคตเนาะว่าอะไรยังไงต่อเนาะแต่ด้วยความที่เขามาสายผีอย่างเงี้ยเราไม่ได้ใน หลักของศาสนาพุทธเราไม่ได้เชื่อเรื่องผีไงมันไม่ได้มีผีที่แบบลอยไปลอยมาอย่างงี้มันมีแต่อมนุษย์
แหลม
ครับ
ติดตามอยู่ค่ะ
ก็
เอาของ
โอ้
เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ฝาก
ให้อาจารย์เนาะ
นะคะขอ
ได้เลยขอบคุณครับอนุโมทนาด้วยนะ
ได้ค่ะ สาธุ ติดตามอยู่นะคะ
ครับสาธุขอบคุณครับ
วันนี้ก็เก็บภาพ
อยากให้หมอบีมาคุยด้วยแต่ว่าหมอบีเขาไม่ขึ้นไลฟ์กับใครนะ
ท่านอาจารย์
คนนึงอีกคนนึง
ครับผมอ๋ออนุโมทนาด้วยครับ
สำหรับท่านใด
เดี๋ยวให้อาจารย์
ประสงค์จะร่วมทานอาหารนะคะสามารถไปที่โรงทานได้เลยนะคะ
ครับอนุโมทนาด้วยครับ เอากำแพงมาฝากผมด้วยครับ แหมพอเห็นเป็นกำแพงเพชรแล้วอยากจะให้เอากำแพงไปฝากมีแต่กำแพงปูนนะจ้าจะเอาไหม ขอโทษนะครับ โอ้พอดีว่า
ขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่มาร่วม
เดี๋ยวต้องเก็บของให้อาจารย์แป๊บหนึ่งอะนะ
ทำบุญนะคะทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษา สมทบทุนเพื่อสร้างอาคารเฉลิมพระเกียรติเพื่อรองรับจำนวนนักเรียนที่เพิ่มขึ้นนะคะขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูง
เพื่อรองรับจำนวนนักเรียนที่เพิ่มขึ้น ยังไม่เสร็จด้วย <coughs> ขอโทษค่ะ <laughs> ขอผ่านนิดนึง อ่ะ come back มาแล้วจ้าเราไลฟ์สดทั้งหลาย
ปกติจะรับชมผ่าน
นี่นะฮะ นี่คือ
ต่อนะคะช่องทางออนไลน์นะคะวันนี้ตัวจริงเสียงจริงเลยนะคะ
เนี่ยหนองบัวราชบำรุงนะฮะมุ่งสร้างคนดีสู่สังคมนะฮะ นี่เลย ถ้าไปนครสวรรค์ต้องเอาสวรรค์มาฝากใช่ไหม <laughs> เอาหมูสวรรค์ไปก่อนแล้วกันนะ <laughs> ใช่อาจารย์พูดไหมไม่ใช่จ้าแอดมินเองจ้า เอาต้นกล้วยไข่กำแพงเพชรมาฝากด้วยเดี๋ยวก่อนนี่พอคนนึงขอของฝากนี่ก็จะขอของฝากกันหมดเลยเหรอ ใครจะไปแบกให้หมดล่ะ จะมาขอนแก่นวันที่เท่าไหร่เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูใน Facebook นะครับดูในช่องน้ำเงินนะอาจารย์ประกาศนะเดี๋ยวมีแอดมินประกาศข่าวนะครับว่าอาจารย์จะไปที่ไหนบ้างนะทุกๆวีคนะฮะ How far war how ยังไง far ไกล wall แปลว่ากำแพง ยังไงไกลกำแพง <laughs> หวัดดีแอดแหลมหวัดดีครับ พรุ่งนี้ตอนเช้าไปรามอินทราหรือเปล่าใช่จ้า
ขออนุญาตเพิ่มเติมนะคะขอกราบเรียนเชิญท่าน
หมอบีไม่
ผู้ช่วยจิรากรสมานุนะคะ
ยังไม่เคยเห็นหมอบีขึ้นไลฟ์สดกับใครเลยนะเขาจะมาเหรอ
รับมอบ ใบประกาศเกียรติคุณนะคะ
เห็นข้อความพี่ไหมน้องแหลมไหนฮะ
คนดีสีหนองบัวค่ะขอกราบเรียนเชิญค่ะ
13 ที่เทศบาลท่าพุทราใช่ไหมคือถามผมตอนนี้ผมก็ตอบอะไรไม่ได้นะฮะเพราะว่าผมไม่ได้อยู่หน้าอะไรวะ หน้า calendar ไม่อยู่หน้าตัวปฏิทินนะครับก็เลยไม่รู้ว่างานยังไงบ้างรู้แต่วันพรุ่งนี้มีไปโรบินสันไลฟ์สไตล์ฉะเชิงเทราไปเจอกันได้นะครับผมม.ราชภัฏเขาจัดนะแล้วก็ไปจัดที่นี่แหละโรบินสันละ โรบินสัน ไลฟ์สไตล์ฉะเชิงเทรานะตอนบ่ายโมงนะครับไปเจอกันได้นะฮะอาจารย์มีบรรยายที่นั่นนะแอดถือศีลหนักไหมครับโอ้ศีลมันก็ไม่หนักเท่าไหร่นะมันถือที่ใจไงก็เลยไม่ค่อยเมื่อยเท่าไหร่นะฮะ <laughs> How far war Diamond Diamond ก็เขียนผิดมัน Diamond D I A Diamond ใช่ป่าวะใช่สิถูกแล้ว <laughs> อย่ามาเช่าชวนผมชับชน
กราบนมัสการ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะตำบล
How far อ๋อ How far from กำแพงเพชร to Bangkok ใช่ไหม 5 hours bro 5 hours DIA ถูกต้องพิมพ์แก้มาด้วยเก่งมาก ดีมากเลยทำคืนต่อภาษาอังกฤษทำดีมาก อาจารย์เมตตามากถ่ายรูปกับทุกคนเลยใช่ครับขอตัวดูแลลูกชายพิการก่อนค่ะเพื่อนๆที่รักทุกท่านอนุโมทนาด้วยนะ เป็นกำลังใจให้นะครับ แอดอยู่กับธรรมะมีความสุขมีพลังใช่ พอเรามีธรรมะในใจปุ๊บเราก็ละทิ้งความทุกข์ได้ อาจารย์ยิ้มเหงือกแห้งแล้วค่ะ พี่ซิมคิวเทโอป้าจ้าเห็นเขาสนใจธรรมะอยู่จ้ามีรู้สึก12มีนาจะมีไลฟ์สดเนาะของอาจารย์เบียร์ของคุณวีวิมุตต์นะครับของคิวเทโอป้านะครับแล้วก็ของคุณอาร์ตี้4คน นะฮะ แอนแหลมวันจันทร์อาจารย์ไม่ลายเสียค่ะนะ สวัสดีครับ <laughs> รักใน รักนักรักในที่มีอาจารย์อ๋อได้ครับ ขอบคุณครับอนุโมทนาด้วยครับ อาจารย์จะมาภาคเหนือไหมครับเร็วๆนี้เดี๋ยวไปเชียงใหม่นะฮะ2 วันนี้แหละวัน2 วันทำไมอ่ะเปลี่ยนที่ตั้งกล้อง แอนแหลมเปลี่ยนที่ตั้งกล้องด่วนทำไมต้องเปลี่ยน500 กิโลเมตร5 กิโลอะล่ะประมาณนั้นโดยประมาณนะฮะเพราะว่ามันคือกำแพงเพชร กำแพงเพชร แอดแหลมขายน้ำพริกไหมครับวันนี้อ๋อเจ๊แหลมอะนะถ้าเกิดว่ากลับไปแล้วมันมีเวลาเดี๋ยวเจ๊แหลมจะมาขึ้นไลฟ์นะฮะ ช่องผมเอง เดี๋ยวให้เจ๊แหลมมาขายน้ำพริกบ้าง <coughs> ซ้อมก่อนซะดีไหมเนี่ย อ่ะน้ำพริกน้ำพริก
ในนามของ
อ่ะ
คณะกรรมการสถานศึกษานะครับ
นางชะนีทั้งหลาย นางชะนีทั้งหลายแหล่กรุณาซื้อน้ำพริกอาจารย์ด้วยนะจ๊ะซื้อน้ำพริกนะจ๊ะอยู่ในตะกร้าของอาจารย์นะไม่ได้ดูในไลฟ์สดนะจ๊ะ
เทศบาล เพื่อนร่วมนักเรียนโรงเรียนหนองบัว
ไปดูในตะกร้าอาจารย์จ้ะ
ต้องขอกราบขอบพระคุณ
เห็นหน้าใกล้ๆแล้ว
ท่านผู้หลักผู้ใหญ่นะครับแล้วก็แขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับแล้วก็
ครับ
ตลอดจนพี่น้อง
เอาพี่หน่วงมาตื่นคุยกับอาจารย์บ้างครับได้จ้า
ที่นำโรงทานมาร่วมนะครับ
ช่วยคืออย่างนี้
กับโรงเรียนหนองบัวราชบำรุงนะครับ
พูดว่าเอามาเนี่ยเหมือนเราแบบไปหยิบเขา
โดยมี ท่านคณะเจ้าภาพนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือนะท่านอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมนะครับวันนี้ที่ให้ความเมตตามาสอนธรรมที่โรงเรียนหนองบัวราชบำรุงนะครับ
ข้างทางหยิบมาเข้าไลฟ์อย่างเงี้ยง่ายๆเขาก็ต้องไปนัดไปคุยไปอะไรกันก่อนเปล่า หาเงินก่อนค่ะช่วยหนุนอาจารย์อนุโมทนาด้วยนะครับแอดแหลมไปไหนคะทำไมยายมา
ในนามของโรงเรียนหนองบัวราชบำรุงต้องขอกราบขอบพระคุณ ทุกท่านนะครับ
ทำไมยายมา
ที่ให้การดูแลสนับสนุนนะครับเมตตากับโรงเรียนหนองบัวราชบำรุงเป็นอย่างดี
ยายมา ทำไมยายมา นั่นสิทำไมยายไม่ไปทำไมยายมาล่ะแอดอาจารย์มาเชียงใหม่วันไหนคะ 2-3 วันนี้แหละ
จากที่ พวกเราเป็น ครอบครัวเล็ก นะครับตอนนี้กำลังขยับขึ้นเป็น
อยากเห็นด็อกเตอร์มาคนตื่นคุยครับ
ครอบครัวที่ใหญ่ขึ้นโตขึ้นเป็นขนาดกลางนะครับตอนนี้
ด็อกเตอร์ไหนฮะ สวัสดีค่ะแอดแหลมไปบ้างกระทุมบ้างสิจ๊ะ
จำนวนนักเรียนก็ 130 กว่าคนครับจากที่ผ่านมาจุดเริ่มต้นเราเป็นโรงเรียนที่เกือบถูกยุบนะครับ
เชิญมาสิจ๊ะ เจ๊แหลมกลับบ้านไปไลฟ์ด้วยจะซื้อน้ำพริกได้เลย ถ้าน้ำพริกไม่หมดก่อนนะ
เกือบถูกยุบนะครับมีนักเรียนอยู่60 เศษๆนะครับตอนนี้ก็130
เหล่าชะนีทั้งหลาย
กว่าแล้ว
กางเกงจะเป็นอะไรอ่ะกระเปงจะเป็นกระโปรงแล้วเพราะอาจารย์ผอมเกิน
เราก็จะมุ่งมั่นพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับสร้างสรรค์ลูกหลานของเราให้เป็นคนดีนะครับสู่สังคม
ไหน เนี่ยเหรอ อาจารย์ผอมมากนะฮะ
เป็นคนดีด้วย
แอดแหลมช่องอะไร
เป็นคนเก่งด้วยมีทักษะ
แหลมช่อง
ชีวิตนะครับแล้วก็
ชื่อแหลมเลยครับศิษย์คนตื่นธรรม
เรียนรู้นำหลักธรรม
ผมว่าผมจะขึ้นสนทนาธรรมด้วยแหละ
นะครับแล้วก็ มีความรับผิดชอบนะครับดูแลตัวเองได้ดูแลครอบครัวได้
ถ้ามีเวลานะไม่ได้สนทนาธรรมมาตั้งแต่ปลายเดือนที่แล้วอ่ะ
วันนี้เป็นความปิตินะครับปลื้มอกปลื้มใจนะครับแล้วก็เป็นการ
รู้สึกแบบว่าไม่ค่อย ปลื้มปริ่มเลยแต่ผมสนทนาเรื่อยๆนะแต่สนทนากันส่วนตัว
นำพาบุญกุศลอานิสงส์ต่างๆนะครับ
ไม่ได้ออกไลฟ์
มาสู่โรงเรียนหนองบัวราชบำรุงนะครับด้วย
เอาไว้เดี๋ยวคืนนี้ถ้ามีเวลาวันนี้อาจจะขึ้น
ภายใต้ความเมตตาของ
จะได้ขายน้ำพริกให้อาจารย์ด้วย
ทุกท่านนะครับที่วันนี้ได้เอ็นดูพวกเรา
มองเป็นกางเกงยากแล้ว
เพราะฉะนั้นหนองบัวทีมนะครับในนามหนองบัว
ทำไมจะมองเป็นสโลงเหรอ
ต้องกราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับผู้นำท้องที่ท้องถิ่นนะครับ
เฮ้ยแหลม ตอนคุณหลังพระนครมาชวนคุณดีเจแมนมาบ้างสิครับ
ท่านผู้ใหญ่ หลายๆหมู่บ้านนะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับท่าขุนลานะครับท่านกำนัน
ดีเจแมนก็ให้ทำรักษาใจ ดีเลยครับผม
ตำบลท่าขุนลาครับก็
ใจเย็นๆนะฮะ
มีผู้ใหญ่หลายหมู่นะครับ
หาช่องไม่เจอแหลมศิษย์คนตื่นธรรมนะฮะ
เพราะฉะนั้นงานวันนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าหากว่าไม่ได้รับความ
แหลมศิษย์คนตื่นธรรม
อนุเคราะห์
search คำว่าแอดแหลมมันน่าจะเจอมั้ง
โดย เฉพาะวันนี้ท่านเจ้าภาพใหญ่นะครับโรงเรียนหนองบัวทองเรานะครับ
ผมก็ไม่รู้ ลองไปดูลองไปหาดู เสียง ลองไปหาดูนะฮะ
ได้ให้ความอนุเคราะห์ทั้ง
พ่อนออาจารย์ไปไหนคะ
รถที่มามอบนะครับแล้วก็ท่านติดตาม
พรุ่งนี้อาจารย์มีบรรยายที่ฉะเชิงเทราโรบินสันไลฟ์สไตล์ฉะเชิงเทราบ่ายโมงนะทุกคน
ดูแลโครงการส่งเสริมคุณธรรมคุณธรรมทางการศึกษาอยู่
บ่ายโมงนะครับพรุ่งนี้นะไปเจอกันกับอาจารย์ได้นะครับไปได้ยินได้ฟังธรรมกันนะไปถ่ายรูปกับอาจารย์กัน
เรากราบติดตามแล้วเราก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจ ที่จะ ขยายโครงการส่งเสริมคุณธรรมคุณธรรมทางการศึกษาและเราเป็นต้นแบบนะครับต้นแบบของโครงการ
นะครับผมไปเจอกันได้ที่โรบินสันไลฟ์สไตล์ ฉะเชิงเทรานะฮะวันพรุ่งนี้บ่ายโมงนะครับผมเจอกัน
เพราะฉะนั้น หนองบัวราชบำรุงเรา
บำรุงอาจารย์ด้วยนะแอด
มุ่งมั่นมากๆนะครับแล้วก็เป็นต้นแบบในการพัฒนาลูกน้อย
ทุกวันนี้ บำรุงจนไม่รู้จะบำรุงยังไงแล้วนะฮะอาจารย์กินวิตามินเป็นกำเลยนะทุกคน
เรา ก็เรียนดีได้
<laughs> สั่งกุ้งเขาเตรียมให้นะฮะ คนตื่นคุย EP หน้า มีใครบ้างรู้หรือยังครับ EP หน้าเหรอมีพี่กิ๊กมยุรินนะ ถ้าจำไม่ผิดนะมีพี่กิ๊กด้วยแหละเราต้องไปดูในเนี่ยต้องไปดูในใบ
ครับ
ใน
แล้วก็
ที่ผมจดไว้อะว่ามีใครบ้างนะฮะ
ตอนนี้ทางประธาน บริษัทเฉาก๊วยทางลาวนะครับแจ้งความประสงค์มา
แอดเป็นคนตลกนะฮะเป็นตลกครับเป็นตลกที่ทำงานแอดมินได้นิดหน่อย
จะมอบเฉาก๊วย ให้ คณะอาจารย์เบียร์1กระสอบนะครับเอาติดกลับไปด้วยนะครับ
ทำไมแอดแหลมไม่บวชวัดเดียวกับอาจารย์ล่ะ
เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเดี๋ยวประสานกับพี่หมีนะครับว่า
ก็เพราะว่า คือที่บ้านผมก็มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของผมเนาะที่วัดป่าภูไม้ฮาวนะครับพระอาจารย์คันชิต
จะรับที่หน้าโรงงานหรือให้โรงงานส่งที่นี่นะครับเดี๋ยวดูอีกครั้งหนึ่ง
สุจิตโตพระอาจารย์คันชิตสุจิตโตเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่แบนธนากาโรหลวงปู่แบนธนากาโรเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของหลวงตามหาบัวอีกทีหนึ่ง
งั้นวันนี้นะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ความเมตตากับเราแล้ว มีอะไรให้เรารับใช้นะครับโรงเรียนหนองบัวราชยินดีรับใช้ทุกท่าน
แล้วก็เป็น ลูกศิษย์ที่ ก็ใกล้ชิดนั้นนะหลวงปู่แบนก็น่าจะเป็นลู
ก็ ไม่ว่าจะเป็นไทยมัคคนายกน้อยหรือจะนำนักเรียนไปเล่นดนตรีไปแสดงนะครับก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับ
กศิษย์ของหลวงตามหาบัวที่ เป็น เขาเรียกว่าอะไรสหธรรมิกันกับ
สามารถเรียกใช้บริการได้นะครับก็ขอปิดเสียงไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบพระคุณครับ
ห ลวงพ่ออะไรอ่ะ ที่วัดป่านาคำน้อยอ่ะนั่นแหละ นั่นแหละครับผมจีก็เลยแบบ คือผมก็ต้องไปบวชกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของแม่ผมอย่างเงี้ยก็ต้องไปอยู่วัดนั้นก่อน5 ปีนะครับถึงจะได้กลับมาเจออาจารย์อีกทีนึงแต่มันก็ใช่ไหม สายวัดป่าเหมือนกันถูกต้องครับผมมาไปบวชอีกที่หนึ่งอีกวัดหนึ่ง ของอาจารย์ก็จะอยู่วัดป่านาคำน้อยนะฮะหลวงพ่ออินทวายหลวงพ่ออินทวายไงเขาเป็นสหธรรมิกันกับหลวงปู่แบนธนากาโรนะครับผมเป็นลูกศิษย์ของหลวงตามหาบัวเหมือนกันนะครับทุกคน ใครว่าอาจารย์ผอมอาจารย์ซ่อนรูปนะตอนใส่ชุดคนไข้ล่ำบึกมีกล้ามด้วยโอ้ยเขาไม่มีกล้ามเนื้อแล้วจ้ามันแห้งมันผอมจนกล้ามเนื้อมันเหลือแค่นั้นจ้า ไลฟ์บนเกวียนไหมจ้าไม่ไลฟ์จ้าอาจารย์บอกว่าเหนื่อยเนาะอาจารย์เพลียเดี๋ยวอาจารย์นอนน้อยมาหลายวันเลยอาจารย์นอนน้อยมาหลายวันก็เลยจะให้อาจารย์ได้พักผ่อนหน่อยเนาะคืนนี้นะฮะ แอดแหลนคอแห้งหรือเปล่าคะคอแห้งไม่มีจ้ามีแต่น้ำพริกปลาย่างจ้า น้ำพริกปลาแห้งเหรอไม่ใช่ <coughs> คอแห้งนิดหน่อยนะเดี๋ยวไปกินน้ำเอาสบายๆนะฮะทุกคน แล้วรู้สึกว่ามหาสมปองเขาก็อยากคุยกับอาจารย์อยู่นะน่าจะมีนะครับแพรรี่คุณแพรรี่พี่มหาสมปองนะฮะแล้วก็อาจารย์ยิ่งศักดิ์ ขายน้ำพริกหรือยังขายแล้วจ้าไปดูในตะกร้าได้เลยจ้า ต้องมางานปฏิบัติค่ะละเอียดละออใช่ต้องมางานปฏิบัตินะวันที่8มีนาคมนะใครยังไม่ได้ลงทะเบียนไปลงได้นะฮะแอดแหลมจะบวชเมื่อไหร่คะอีกประมาณปี2ปีนี่แหละ ให้ผมเคลียร์ปัญหาไม่ใช่เคลียร์ปัญหาหรอกมันต้องบอกว่าอะไรเดีย เราต้องให้คนที่บ้านเราไม่เดือดร้อนอ่ะก่อนที่เราจะไปบวชได้นึกออกปะไม่งั้นเราจะไปบวชด้วยความเป็นห่วงไง มันก็ต้องไปใช้หนี้ใช้สินของตัวเองทำให้แม่กับน้องเราสามารถมีชีวิตอยู่ได้โดยที่เขาไม่ลำบากแล้วเราถึงจะไปบวชได้เงี้ยผมก็วางแผนไว้อีกประมาณปี2ปีนี่แหละ ถ้าเร็วหน่อยก็ปีเดียวถ้าช้าหน่อยก็2ปี
แต่ว่าจับที่เทปได้
ดูทุกวันจากออสเตรเลียโอ้อนุโมทนาด้วยนะครับ นี่นั่งรถ5 ชั่วโมงนะเดี๋ยวก็เนี่ยนั่งรถ5 ชั่วโมงกลับกรุงเทพ สมปองไปต่อยกับปู่มุนีครับผมก็แล้วแต่เขาอย่าบวชเลยค่ะเสียดายความ อะไรนะ
อาจารย์ไปต่อโรงเรียน
ไม่ไปครับไม่ได้ไปงานนั้น
ไป
cancel แล้วใช่ใช่รู้สึกว่าเขาจะแชร์กันผิด
หรอ เนี่ย
เพราะว่าเขาไม่รู้ว่าถูกว่างานที่นั่น cancel แล้วใช่ใช่ cancel แล้ว
หรอ
ใช่ครับ ไม่ได้ไป
อ๋อแต่ว่านี่
ที่กำแพงคือตอนเนี้ยเขาว่าเอารูปเก่าไปลงอะไรอย่างเงี้ยกันมันไม่ใช่
หรอ
อันนี้ cancel ไปแล้วครับผม
โอเคคิดว่าไปเขา
ครับอู้คอนเขา cancel กันตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วนะ
หรอ เนี่ยเวลาวันเวลาพี่
น่าจะข่าวเก่าข่าวเก่า ครับข่าว
พี่แคปมาเมื่อวันเมื่อ4 ชั่วโมงเมื่อวันก่อนอ่ะ
นั่นแหละเขาไปลงผิดเพราะว่าผมมาลบออกแล้วน่าจะข่าวเก่าข่าวเก่าพี่ไม่ได้ไปต่อแล้วอาจารย์จะได้กลับบ้านพักผ่อน
โอ้ เหรอ
5 ชั่วโมงอะเดินทางกลับ
ก็เหนื่อยอยู่กรุงเทพอะเนาะไกล
<laughs> ครับพี่ อนุโมทนาด้วยนะครับ
ตอนแรกนึกก็มีเสื้อติดมาขายไปถาม FC ก็ไม่มี
อ๋อไม่มีอาจารย์ไม่ขายเสื้อนอก TikTok เพราะว่าเดี๋ยวมันจะแบบมีเกิดเหตุการณ์แบบมิจฉาชีพมาทำตัวเป็น
แล้วอย่างนี้ถ้าเราจะสั่งเสื้อเราต้องไปทางไหน
ต้อง TikTok เลยครับเข้า TikTok
เข้าไปตรงไหนอะเข้าไปพี่มาดู
ช่องอาจารย์ไงปกติดูไลฟ์อาจารย์ที่ไหนเอ่ย
พี่ส่วนใหญ่จะดูในเฟซอะ
ดูใน Facebook ใช่ไหมอันนี้นี่ไปที่รูป
อืม ทำดิ
อันนี้ ไม่ครับผมอยากให้พี่ทำเป็นเพราะว่าเดี๋ยวผมไม่อยู่แล้วพี่จะได้ทำได้อะพี่ search คำว่าคนตื่นธรรม
ได้
คนตื่นธรรมเลยปึ๊บ กด search เลยครับ
ค้นหา
ค้นหาตรงนี้ก็ได้นี่ ปึ๊บ พี่จะเห็นว่าเนี่ยมันจะมีผู้ใช้ไปที่ผู้ใช้นะผู้ใช้แล้วเนี่ยคนที่ติดตาม
จ้ะ
3.3M เห็นไหมฮะ
โอ
ผู้ติดตาม 3.3M อันนี้ช่องแท้
โอเค
ช่องแท้พี่กดเข้าไปในช่องปึ๊บกดก่อนกดเข้าไปในช่อง เนี่ยกดติดตามได้เลยปึ๊บแล้วก็ ร้านค้าเนี่ยเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะครับ ร้านค้าเนี่ยพี่ก็ดูที่ตะกร้าตรงนี้เห็นตะกร้าไหมเห็นรูป
เห็นค่ะเห็นค่ะ
กดเลยครับ ปึ๊บนี่ไงน้ำพริกมาแล้ว
อ๋อจะมีน้ำพริกมีเสื้อโอเค
ใช่แต่ตอนนี้เสื้อยังผลิตไม่เสร็จก็เลยจะมีแต่น้ำพริกตอนนี้ครับผมสามารถช่วยอาจารย์ได้
จ้ะจ้ะ จ้ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับผม ทุกคนขออนุโมทนาด้วยนะไปแล้วอาจารย์ให้ลงไลฟ์แล้วนะครับอนุโมทนากับทุกท่านกับทุกท่านทุกคนด้วยเด้อเจอกันนะครับ อนุโมทนานะครับบ๊ายบายครับ